ราชินีเต้นคนใหม่ วันนี้ยังไม่ร้องเพลงช้าเลย ฮะ อะไรนะ อะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันแล้วกันนะที่ไม่ได้ยิน อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอวางไว้ตรงนี้สักครู่นะฮะ เพลงต่อไปเป็นเพลงความหมายดีๆเพลงนี้ อยากฟังหรือยัง อยากฟังแล้วขอผมหายใจแป๊บหนึ่ง ใครร้องได้ช่วยกันร้องกับเพลงนี้ครับ เธอยังคิดถึงกันอยู่เธอยังคิดถึงฉันไหม โอ้ โอ้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ ไปถามเธอดูอยากจะรู้ในความเป็นไป ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดใกล้ อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราไปเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ ที ความสนุกแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับต้องขอเสียงให้กับเจ้าของงานทททด้วยแล้ว และความสนุกก็ไม่ได้หมดที่วันนี้เพราะว่ายังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งไหนใครจะมาขอเสียงหน่อยแล้ว เมดเล่ชุดต่อไปผมจัดมาให้เจ้าของงานโดยเฉพาะหวังว่าจะถูกใจนะครับถ้าถูกใจคนที่นั่งเก้าอี้อยู่ขอให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันและสนุกกับเมดเล่ชุดนี้มา music คิวโก้หน้าโก้หุ่นยาวตบปากโอ้อาสาวบางโพนั่นโก้ ตีเสน่ห์เกินมองการ ชอบเพลง รูปทรงสง่าหน้าตางามดียิ้มได้ก็เปรียบเทียบสาวบางโพเฮ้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  คนจะต้อง ไม่น่าเลยมันลงรักษาบางโพเฮ้เฮ้ โก้จริง เอามาขอเสียงหน่อยแล้ว เอามาขอเสียงบ้าง ตรงกันว่านะ ไม่น่าเลยมันลงรักษาบางโพ พวกโพนั่นโก้จริง อาสาวบางโพนั่นโก้จริง เอาสาวบางโพนั่นโก้จริง อาสาวบางโพนั่นโก้จริง อาสาวบางโพนั่นโก้จริง เจ้าเจ้าเจ้า ขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมา สาวสาวสาว สาวสาวสาวไม่มี เมื่อฟังที่นาน อาฟ้าฟ้า เอาพาไปเที่ยวดูนะ เอาพาไปนะ เอาแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ไปเสีย เสียงหูใจสาวหลายคนเสียงโกตเสียง ต้องห้าต้องสี่ ตกใจนะตื่นมาตีสี่ว่าแม่ เอาวะ ให้มันแน่นอนเสียดายจัง เฮ้ย โอ้โห พอยัง กำลังมา ให้เขาสาว มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด วันตาและน้องเอ๋ยที่มานั่งน้ำตา น้องอายุ30 30ทำไมไม่สวย จะเต่งอะตึงตึงตังน้องเอ๋ยมามักเก่าเมื่อตอน30 ไม่ยอมแล้ว 30ยังสวย ใครจะเชื่อว่าแม่คุณเสือ อา จะเจ้า เอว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 มาเอวมาเอวมาเอว เลือกแต่ต้องเอ่ยสมบัติของเบอร์ต่อ3 4 6 2 3 4ดูสี่จะโอ้ยเอาขอเสียงให้เด็กๆหน่อยเลย สุดยอดเลย ผมรักเมืองไทยอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยอยู่เมืองไทยกันมาหลายปี ผมชอบใจสาวๆเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดี โอ้โห ตุกอาจจะเชื่อว่าจริงใจนะครับไม่อยากจะแล้วสิฉันเรามาอยู่เมืองไทยสุขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยสุขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยสนุกพื้นที่มาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีมาอยู่เมืองไทย เอาเสียงมาเสียงมา เพลงนี้ทุกคนรู้จักนี่ ว่า เบอร์โทรอื่นยากยากยากเฮ้ย ก็บอกเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าช่วยกัน ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจไม่เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เอาเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ใจ รักเธอสู่บริการรักมา หัวใจเอาช่วยกันร้องมา เห็นหน้า ฝากไว้กับเธอนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เอาทุกท่านขอเสียงหน่อยเลย ขอเสียงให้แดนเซอร์ผมด้วยครับ
โอ้โห
สนุกมากโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวให้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางก่อนเลยแล้วกัน
เอวไม่เคยหยุดขยับเลย
เนาะ
เจอกี่ทีก็
คือ
อยากจะรู้มีมอเตอร์อะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เอาง่ายๆ
ไม่มีครับผม
ไม่มี
ใช่
เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะไม่ใช่หุ่นยนต์นะ
ว่าจะบ้าหรือเปล่า
เป็นมนุษย์ครับแต่พอดีพ่อแม่ให้มาดีครับ
ไอ้ยะ
นะ
เนี่ยประเด็นมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเชิญน้องชายมาหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ขู่
อ่ะ
อ่ะน้องแกงส้มค่ะ
ขอเสียงให้คุณแกงส้มหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
อ่ะ
เป็นมินิคอนเสิร์ตที่น่ากลัวทุกครั้งโอ้โหดูเลย
เดี๋ยว
เห็นไหม
slow motion slow motion นะ
บอก
ครับเพราะเขาเป็นตัวแม่เอ้ยตัวพ่อ
เออ โอ้สองคนนี้เจอกันทีไรเนี่ยคอแทบแตก
นะ
เขาเรียกว่าคอแทบแตกนะสนุกสนานทุกครั้งเลยทีเดียว performance ไม่เคยตกแล้วก็สร้างเสียงกรี๊ดได้ตลอดเวลานะสนุกสนานเหลือเกินแต่วันนี้สองคนนี้มาเรื่องของการท่องเที่ยว
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ถามมาดีกว่าเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ผมเกิดที่กรุงเทพครับแต่ว่าคุณแม่อยู่หนองคายครับ
อ๋อ
เป็นลูกครึ่งกรุงเทพหนองคาย
ใช่ครับ
นะฮะ
เออดีฟังดูดีจ้ะ
แล้ว แล้วแกงส้มอะคะ
คือเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
คือผมเกิดกรุงเทพเหมือนกันครับแต่ว่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนตราดก็เลยเป็นคนตราด
คนตราด
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้
อ๋อ
จะครึ่งก็ไม่เชิง
ใช่ครับ
นะเป็นตราดแต่ว่าเป็นกรุงเทพทีหลังอะไรอย่างนี้
เพื่อถามว่าเพื่อ
ถามว่างงไหม
ก็มีความเหมือนอะไรอย่างนี้ไง
งงไหมงง
ถามว่าเพื่อ
เออ
ในฐานะเป็นคนในจังหวัดท้องที่วันนี้มาเรื่องการท่องเที่ยวแนะนำหน่อยสมมติจะไปท่องเที่ยวหนองคายใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
มีอะไรน่าสนใจไหมครับ
มี
ท่าน
หนองคายมีบั้งไฟพญานาคครับ
นี่
เคยไปดูอยู่
โอ้
อันนี้
อยากให้เขา
กรี๊ดให้หรือกรี๊ดบั้งไฟกันเนี่ย
เอาน้องจุดบนบั้งไฟมากตอนนี้ อยากรู้ว่าจะขึ้นไปสูงขนาดไหน มีอะไรอีกบ้างครับหนองคายบั้งไฟแล้ว
หนองคายมีหลายอย่างครับผมแล้วก็อยู่
ครับ
มีพระเสด็จนะฮะมีจริงๆมีหลวงพ่อพระไสยครับผมแล้วก็มีเกี่ยวกับอะไรที่เป็นไทยๆเนี่ยเยอะมากที่จังหวัดหนองคายถ้าใครที่รักธรรมชาติหรือชอบความสงบก็ไปอยู่ที่จังหวัดนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของคุณได้ดีครับ
ครับ อาหารล่ะไปอยู่แล้วเพลิดเพลินนะเพลิดเพลินแล้วนะคราวนี้ต้องเรื่องของกินบ้าง
อาหาร
อาหารนะครับมี อะไรนะ
ลูก
อ้าวกรุงเทพไม่มีเหรอลูกชิ้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนใครบอกหนูว่าหนองคายมีลูกชิ้นเป็น เหรอ
เอาเดี๋ยว
นี่เขามีหลักฐานนะ
เห็นไหม
หนองคายไม่ได้มีลูกชิ้นหนองคายมีโมจิไม่ใช่เหรอ
เนี่ยงงเลย
หนองคายมีหมูยอไส้กรอกอีสานครับผมแล้วก็มี
เออ
ที่ผมชอบแล้วกันชอบกินส้มตำครับที่หนองคายส้มตำอร่อยครับ
เออ
แกงส้มน่าจะอยู่ที่นี่ฮะ
จริงๆแกงส้มแบบเขามีอยู่ทุกภาคนะ
เออ
แกงส้มมันเป็นอะไรที่หลากหลายนะฮะกินแต่ละภาคก็จะรสชาติต่างกันไป
แต่ภาคนี้รสอร่อยนะเขาบอกว่า
นะฮะ
ภาคนี้ภาคพิสดารครับ
ก็หนองคายก็ของกินอร่อยส้มตำแซ่บหลายเนาะที่เที่ยวก็มีคราว
ครับผม
ค่ะ
นี้ที่ตากมั่ง
ที่ตราดนี่ถ้าพูดถึงตราดก็ต้องพูดถึง